สวัสดีครับ วันนี้เริ่มทำงานกิจกรรมนะครับ เช้านี้ก็คือเอางัวออกจากคอกมากินหญ้าครับ นี่ครับ งัวผม กินหญ้าดีมากครับ ตอนเช้าครับ ตะวันกำลังขึ้น ตอนเช้ามีหมอกลงเยอะครับ นะครับ หมอกขาวๆ นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้หนาวครับ อากาศเย็น หญ้าก็เริ่มแก่แห้งตายไปหมดแล้วครับ มีดอกนี่ครับ หญ้าขาวๆ นี่ก็ถึงฤดูมันออกดอกครับ นี่ครับ หญ้าขาวๆ นี่ครับ เป็นดอกแห้งแล้วก็ตายนะครับ หญ้าขี้อ้นก็มีครับพี่น้อง นี่หญ้าขี้อ้น บ่สงหน้าบุญครับ ติดขากางเกงบนป่าครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ติดกางเกงดีครับ ใครผู้ชอบลุยป่ากะ เดินนำทางขี่รถครับ นี่ลุยป่าลุยทุ่งนาครับ อันนี้ก็ปักกางเกงครับ นี่ครับ หญ้านี่ครับ นี่ครับ นี่ปักกางเกงนะครับ คันคายครับ ชีวิตทุ่งนานะครับ ตื่นเช้ามา ก็เอางัวมากินหญ้านะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะไปดูสวนผมนะครับ สวนผมเอาน้ำใส่วันที่ 3 ใส่ 3 วันนะครับ แต่ไม่ได้ใส่ 1 วันเต็มๆ ก็คงจะเสร็จนะครับ ใส่วันละน้อยครับ เดี๋ยวก็เสร็จผมคิดว่านะ นี่ครับ ใส่ตอนเช้าครับ นี่ครับ ถั่วออกดีมาก ตายไปบ้างก็มีนะครับ ตายเพราะแดดเผาครับ ร้อนนี่ครับ แดดเผา ดีที่ว่ามันมีหลายต้นครับ นี่มันรั่ว ไม่ให้มันรั่ว ดันเข้าไปครับ ที่ไม่ให้มันรั่ว ดัน ดันขึ้นนี่ก็เอาอะไรรองไว้นะครับ นี่ครับ หนักน้ำครับ เอาท่อเอาอะไรมันวางไว้ครับ ตรงนี้ นี่ครับ อย่างนี้ครับ คงไม่หลุดนะครับ เดินไปโน่นนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ นี่ท่อ ครับ บางต้นยอดก็ยังไม่ออกนะครับ ออกแต่ใบแรกนะครับ ใบเลี้ยง หน้านี้ต้องขยันพ่นยาบ่อยๆครับ ยาฆ่าแมลง ไม่งั้นไม่ได้กินนะครับ ถั่ว ศัตรูเยอะนะครับ ศัตรูพืชหน้าหนาวเยอะนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ ไม่เหมือนหน้าฝน หน้าฝนปลูกง่ายครับ ใครมีที่สูงๆก็ปลูกได้ แต่หน้านี้ที่ปลูกเยอะ แต่น้ำปัญหาครับ คือน้ำแล้วก็แมลงพืชเยอะนะครับ นี่ครับ ก็จะเต็มร่องให้ไปกินอิ่มไปเลยครับ เต็มร่องนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปเป็นกำลังใจนะครับ ชีวิตการทำเกษตรครับ สำหรับคนที่ชอบไม่ชอบนะครับ การทำเกษตร มีหลายแบบนะครับ บางคนก็ชอบค้าขายรายวัน